ลูกบอลถูกขว้างออกมาจากสนามหญ้ามายังลานหน้าบ้าน ถ้าลูกบอลยังลอยอยู่ในอากาศ สาม วินาที โดยไม่คิดความต้านทานของอากาศ จงหาความเร็วที่ลูกบอล ถ้าลูกบอลไปได้ไกลในแนวระดับ สี่สิบห้า เมตร ลูกบอลลอยอยู่ในอากาศ สาม วิคือ t จงหาความเร็วที่ใช้ขว้างลูกบอลคือ u แนวระดับ สี่สิบห้า เมตร คือ เอส เอ็กซ์ จากนั้นเขียนรูปให้โฟกัสไปที่ไปได้ไกลคือ สี่สิบห้า องศา จะได้รูปดังนี้ครับ ต่อไปคือสูตรแนวราบนะครับ คือ เอส เอ็กซ์ เท่ากับ ยู เอ็กซ์ ที ครับ ต่อไปทำการแตกแรงของ U ครับ ยู เอ็กซ์ เท่ากับ U cos สี่สิบห้า ครับ ยู วาย เท่ากับ U sin สี่สิบห้า ครับ ต่อไปก็เป็นการแทนค่านะครับ เอส เอ็กซ์ เท่ากับ U cos สี่สิบห้า t สี่สิบห้า เท่ากับ u รูทสองส่วนสอง สาม ย้ายนะครับ u เท่ากับ สี่สิบห้า คูณสอง หารด้วยรูทสองคูณสามครับ สามตัดเหลือหนึ่ง สี่สิบห้า เหลือสิบห้าครับ จากนั้นจะได้ สามสิบ รูทส่วนรูทสองนะครับ แล้วคูณสองรูทสองทั้งเศษและส่วนครับ เพื่อจะให้ข้างล่างไม่เป็นรูทครับ ก็จะได้เท่ากับ สามสิบ รูทสองส่วนสอง สองตัดสามสิบเหลือสิบห้า เท่ากับ สิบห้า คูณ หนึ่งจุดสี่ โดยประมาณนะครับ สิบห้า คูณหนึ่งจุดสี่ สี่ห้า ศูนย์ทดสอง สี่หนึ่ง สี่เป็นหก หนึ่งสิบห้า สองหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ครับ ตอบ ยี่สิบเอ็ด โดยประมาณครับ ตอบข้อสองนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง เมตรต่อวินาทีครับ ขอบคุณครับ